สวัสดีนะครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะฮะโอ้ เดี๋ยวเรามาลองโทรศัพท์เครื่องใหม่นะครับ อยู่กับเจ้า L5018 กับโดยเสี่ยปองครับ ไม่โหด โอ้สงสัยเริ่มเหนื่อยแล้ว เช้ามาดูแล้วนะ คันนี้นี่เสร็จงวดไปเรียบร้อยครับสบายๆเลยทีนี้ชิวๆ งานไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ของบอกว่าชิวแล้ว ตอนนี้ประมาณ 4 โมง 5 โมงแล้วครับ แต่ก็หมดแล้วนะ โอ้นิ่มเลยลูกพี่ บอกแล้วชิวๆ ตรงนี้นี่ทำมันด้วยครับทำมันด้วย ทำนาด้วย ก็ได้2ต่อนะครับดินแถวนี้ ได้มันด้วยได้ ข้าวด้วยนะครับ สองประโยชน์นะครับ ดินจะไม่ทิ้งร้างเลยนะครับ หน้าแล้งก็ ปลูกมันนะครับ หน้าฝนก็ทำนา มั่งเลย เอ๊ะคาดนี้คือเดิม ทำยาวแล้วมันลากดี โอ้ เนี่ยเขาปลูกข้าวกันหมดแล้วครับแถวนี้ แต่คันนี้ไม่มีโรตารี่นะครับ มีแต่คาดเนี่ยรถจะทนนะครับถ้ามีโรตารี่ พวกระบบเกียร์นี่จะไม่หอนนะครับ เดี๋ยวมาลองโทรศัพท์เครื่องใหม่นะฮะ ยางก็เพิ่งเปลี่ยนไปครับยางหน้า ใช้จนโล้นหมดแล้วนะ แต่ชุดคานหน้านี้ยังไม่ได้ซ่อมเลยครับคันนี้ ถือว่าแจ๋วอยู่นะครับ ชุดเฟืองขับหน้านี่ยังไม่เสีย มันเป็นข้าวไร่นะครับเขาไม่ต้องเอาคันนาใหญ่ก็ได้ ดันให้แต่มันมีน้ำนิดๆนะครับ ให้แต่เป็นคันนานิดนึง แต่หัวมันนี่ที่อยู่นี่หัวใหญ่มากเลยนะ กอหนึ่ง นี่ครับ มันนาปีนี้นี่พอได้ครับตรงนี้ได้ ไปไร่ตรงนี้นี่ได้ กี่ตันเนาะ17 ตันครับ ถือว่าโอเคครับ17 ตันกว่านะ ดีกว่าปล่อยทิ้งร้างครับให้หญ้าขึ้น ปลูกมันนานี่ก็ เวลาปลูกข้าวก็จะสวยด้วยนะ แล้วพี่ถอยไกลเท่ ตอนนี้นี่6 ปีจะเข้า6 ปีแล้วยังเป๊ะอยู่ครับ เครื่องเกียร์ดี คือว่ารักษาดีนะครับ ซีลยังไม่เคยรั่วครับข้างหลัง ข้างหน้าก็อาจจะเปลี่ยนบ้างแล้วครับ เดี๋ยวลูกพี่ มา โต้หนักคลังเหรอ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวชมกันต่อนะครับ